ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกหลังจากดาวเสาร์ย้ายจะเป็นอย่างไร มาดูกัน สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่าเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้เปรียบเสมือนกับการขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณมีการก้าวหน้าต่อเดินได้ต่อแล้วก็มีการเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเพราะนะครับเปรียบเสมือนกับการชีวิตของคุณนั้นได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณเองนะครับก็มีการที่เปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของสังคมกลุ่มผู้คนแล้วก็มีเรื่องราวของการที่จะมีการถูกยกระดับในความสัมพันธ์ต่างๆที่ขึ้นมามากกว่าเดิมเปรียบเสมือนกับสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างก่อนหน้านี้ที่คุณรู้สึกอึดอัดและคุณรู้สึกกดดันอยู่ๆก็จะมีเกณฑ์การที่จะทำให้คุณเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์ต่างๆจะมีความชื่นมื่นขึ้นดีขึ้นและก็มีโอกาสที่คุณจะมีเกณฑ์การขยับขยายที่จะเข้าไปคบหากับกลุ่มคนใหม่ๆกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเปรียบเสมือนกับภพเรือนของการเริ่มต้นนะครับมีดาวเสาร์เข้าไปอยู่ดาวเสาร์มาจากภพสหชะเกณฑ์การที่จะอยู่ในจุดของการสังคมมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงและก็มีเกณฑ์การที่จะทำให้คุณเองมีความสุขกับการเข้าสังคมได้มากขึ้นกว่าเดิมหรือคุณเองก็จะเป็นการได้รับการยอมรับในสังคมได้มากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะคุณเองก็จะมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายของดาวเสาร์สำหรับชาวราศีพิจิกนั้นนับว่าเป็นการเปลี่ยนที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความสุขและก็ความสำเร็จได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง